สวัสดีนะคะเพื่อน พี่สิรินะคะ พี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้ก็ พามาดู ชมสวนนะ อันนี้เป็น ต้น ต้นทูนหรือต้นตูนที่พี่สิรินำมาจากที่ เอ่อ บ้านสวนที่กรุงเทพนะคะที่สวนที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็เอามาปลูกไว้ที่บ้านสวนนะคะนี่นะคะ นะคะ จากพืชพันธุ์ ต้นกล้าจาก พืชพันธุ์อินทรีย์นะคะเพื่อน มีเพี้ยอีกแล้วนะเพื่อนนี่เพี้ย ช่วงนี้ก็จะมีเพี้ยอยู่บ้างนะเพื่อนนี่ ถ้าเพื่อนเห็นจะเห็น เพี้ยบิน ขาวๆตัวเล็กๆนะ อันนี้คืออายุที่ปลูกนะคะเพื่อนต้นตูนต้นนี้นะเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ย อันนี้คืออายุอยู่หนึ่งเดือนนะ หนึ่งเดือนที่ปลูกนะคะนี่นะคะ อายุหนึ่งเดือน นะคะ เห็นไหมคะต้นกล้าพันธุ์จาก พืชพันธุ์อินทรีย์นะคะ ก็จะงามแบบนี้นะเพื่อนจะงาม พืชพันธุ์ที่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ก็งามได้เร็วนะงามได้เร็วเหมือนกันนะเพื่อนนะแล้วก็ เป็นพืชพันธุ์ที่เราเอาไปบริโภคหรือเอาไปรับทานแล้วเนี่ย ก็จะอร่อยนะเพื่อนจะอร่อยรสชาติหวานกรอบอร่อยนะหวานกรอบอร่อยด้วยประสบการณ์ของพี่สิริแล้วนะคะเพื่อนพืชผักที่เราปลูกด้วย ปุ๋ยอินทรีย์นะหรือเป็นจุลินทรีย์ นะหรือเป็นปุ๋ยออร์แกนิกที่เรา สกัดเองด้วยธรรมชาติเราทำเองด้วยสารธรรมชาติปุ๋ยออร์แกนิกจากธรรมชาติหรือสารอินทรีย์จากธรรมชาตินะคะ เราพืชผักทุกชนิดนะคะด้วยประสบการณ์พี่สิริแล้วนะคือได้ทำการ ปลูกใช้ ทำปุ๋ยใช้เองปลูกพืชกินเองนะด้วยปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยออร์แกนิกนะ ก็จะเป็นพืชผักที่ทานอร่อยนะเป็นพืชผักที่ทานอร่อยแล้วก็เป็นพืชผักที่หวานกรอบแล้วก็ปลอดสารพิษนะปลอดสารพิษ ซึ่งเราทานแล้วเนี่ยเราจะเราจะมีความแตกต่างก็คือพอเราทานผักที่เราปลูกเองกับที่เราไปกินผักที่ซื้อมาจากตลาดเนี่ย คือพืชผักที่เราซื้อมาจากตลาดเนี่ยมันจะไม่ไม่มีรสชาติหวานอร่อยเลยอันนี้คือด้วยประสบการณ์จริงของพี่สิรินะแล้วก็จะมีเพื่อนๆนะมีเพื่อนๆอีกหลายคนนะมีเพื่อนๆอีกหลายคนที่เอ่อ เอ่อได้ปลูกพืชผัก อินทรีย์แล้วก็ได้ประสบการณ์เดียวจากที่พี่สิริ เหมือนกันนะคะทุกคนก็จะบอกว่า มันไม่อร่อยนะมันไม่อร่อยอันนี้ อันนี้ก็ เพื่อนๆหลายๆคนที่ได้ประสบการณ์เดียวกัน ก็จะบอกว่า เป็นความจริงนะเป็นความจริงเพราะว่าทุกคนก็จะบอกว่า กินผักที่ซื้อมาจากที่ท้องตลาดแล้วเนี่ย มันจะไม่อร่อยเลยนะเราเหมือนเรากิน เหมือนเราเราไม่ได้กินผักนะเพราะมันไม่มีรสชาติหวานกรอบเลยนะเหมือนเรากิน บางอย่างเหมือนเรากินกระดาษนะด้วยผักกาดผักกาดที่เป็นผักกาดห่อที่เราไปซื้อมา จากห้างหรือว่าจากจากในตลาดห้างสรรพสินค้าแต่ละที่ไม่เหมือนกัน ก็เอามาเอามากินก็ มันเหมือนเรากับเราเคี้ยวกระดาษนะมีความกรอบแต่ว่ามันไม่มีหวานไม่มีรสชาตินะเหมือนเรากินกระดาษนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นเราปลูกกินเองนะปลูกผักกินเองปลูกผักอะไรก็ได้นะคะเราปลูกกินเองนะก็ปลอดภัยแล้วก็ได้รสชาติของผักที่ หวานอร่อยนะคะเพื่อนค่ะเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปอัปเดตนะ เป็นพืชผักที่นำมาปลูกไว้ที่บ้านสวนนะคะเพื่อน ไป อ่ะอันนี้คืออีกหนึ่งชนิด ก็คือ ต้น เชอรี่นะต้นเชอรี่นะ ที่ได้มาจากพี่หน่อย บ้านไร่วังพยอมนะเป็นการสั่งต้นไม้มาจากพี่หน่อย ก็ปรากฏว่าอันนี้ คืออีกหนึ่งต้นพันธุ์นะคะที่เป็นพืชพันธุ์ อินทรีย์นะคะนี่ ต้องกันไว้แบบนี้นะเพื่อนๆเนี่ยรั้วล้อมแบบนี้ทุกอย่างต้องรั้วล้อมแบบนี้เพราะว่าไม่งั้นจะโดนน้องไก่คุ้ยหมดนั้นเพื่อนคุ้ยจน เอ่อปุ๋ยหรือดินที่เราเอา เอา เอ่อ มาบำรุงต้นพันธุ์ ต้นไม้ของเรา น้องไก่ก็จะคุ้ยกระจายหนีหมดนะเพื่อน เนี่ย อันนี้ก็คืออีก อีกหนึ่ง ต้นพันธุ์ไม้นะอีกชนิดหนึ่งเชอรี่ งามมากนะเพื่อนยุงเยอะมาก นะ เชอรี่อันนี้คือเชอรี่ที่ มีอายุอยู่น่าจะประมาณ เอ่อ ประมาณสักสี่สี่เดือนนะ พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาห้าเดือน นะห้าเดือนตุลา ห้าเดือนนี่ลงดินมาห้าเดือน งามมากนะเพื่อนนี่เห็นไหมคะ งามมากแล้วก็ รากเดินดีมากสังเกตจากการแตกยอด มีการแตกยอดแตกใบแตกกิ่งนะ โตดีมากนะคะเพื่อนเห็นไหมคะ อันนี้พี่สิริยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งทำอะไรนะคะคือปล่อยไปตามพอลงดินไปแล้วปล่อยไปตามธรรมชาติ ให้เขาเจริญเติบโต ไปแบบธรรมชาติเลยนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักขี้วัวก็ใส่เดือนละครั้งเท่านั้นนะเพื่อนเดือนละครั้ง แล้วก็ แต่ว่าน้ำหมักอินทรีย์พี่สิริจะดูแลอยู่ตลอดนะ ตลอดเท่าที่ได้กลับมาบ้านสวนก็ดูแล ให้น้ำรดน้ำทุกวันช่วงไหนฝนตกพี่สิริก็ยังไม่ได้ให้การบำรุง เพราะมีช่วงฝนตกฝนตกชุกมากหน้าน้ำเนาะน้ำมาก็ ไม่เป็นอะไรเลยนะคะเพื่อนไม่เป็นอะไรเลยเห็นไหมคะ อันนี้คือต้นเชอรี่นะคะ นี่ก็อีกหนึ่งสายพันธุ์ต้นไม้ที่เป็นไม้อินทรีย์นะคะ ที่พี่สิรินำมาปลูกไว้แล้วก็ได้ต้นพันธุ์มาจาก เอ่อเพื่อนเกษตรอินทรีย์นะคะ พี่หน่อยบ้านไร่วังพยอม ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะเพื่อนที่ต้องการต้นพันธุ์ไม้นะต้นพันธุ์ไม้ที่เอ่อเป็นพันธุ์ไม้ จากไม้ป่าเบญจพรรณเป็นเป็น เอ่อต้นไม้มงคลนะคะหรือพืชพันธุ์ไม้ที่หายากนะ แชทเข้าไปที่บ้านไร่วังพยอมนะคะพี่หน่อย พี่หน่อยจะมีความรู้เรื่องต้นพันธุ์ไม้ได้หลายอย่างนะคะโดยเฉพาะพืชพันธุ์สมุนไพรไม้มงคล นะพี่หน่อยจะมีความรู้เกี่ยวกับ เรื่องพันธุ์ไม้นะคะ เยอะมากนะคะถ้าท่านใดที่ต้องการพันธุ์ไม้ ที่นำมาปลูกไว้ในพืชเป็นในในไร่สวนนะลองแอดเข้าไปหาพี่หน่อยบ้านไร่วังพยอมนะคะ นี่แล้วพี่สิริก็ได้ต้นพันธุ์มาสวยงามและก็สมบูรณ์มากนะคะเพื่อน นี่นะคะ พี่สิริก็ได้ต้นพันธุ์ไม้หลายๆอย่างอันนี้เป็นสะเดา นี่ ต้นพันธุ์สะเดานะคะนี่หน้าตาของต้นสะเดาจะเป็นแบบนี้นะคะนี่นะคะ อันนี้ยอด ยอดใบ สามารถที่จะนำไปทำเป็นน้ำหมักพืชขมได้แมลงนะคะได้ดีมากได้ดีมากเลยนะคะ นะเนี่ย สะเดานะสะเดาขี้เหล็กนะคะ เป็นต้น พืชพันธุ์ผักขมฉีดไล่พ่นแมลงเพี้ยนะได้ดีมากนะอันนี้ก็ เป็นต้นพันธุ์เชอรี่นะ เดี๋ยวเรามารอดูนะคะเพื่อนต้นพันธุ์เชอรี่ต้นนี้จะได้กินผลเมื่อไหร่นะอันนี้ก็อายุมาก็ห้าเดือนแล้วนะคะ ห้าเดือนแล้วนะเห็นไหมคะ อันนี้คือต้นพันธุ์ไม้ที่พี่ สิริปลูกเอาไว้เนาะแต่ก็จะมีต้นพันธุ์ไม้ที่เราไม่ได้ปลูกแต่ว่าเมล็ดก็ร่วงร่วงลงมาอันนี้เป็นต้นดู่นะ เป็นต้นประดู่นะคะเพื่อนเห็นไหมคะ ต้นประดู่ เนี่ยถ้าเราเลี้ยงเอาไว้ต้นประดู่เนี่ยเป็นต้นไม้ยืนต้นเป็นไม้ป่าเบญจพรรณที่มีเนื้อไม้แข็งแรงมากนะเพื่อนซึ่งพี่สิริเองที่บ้านก็ได้ทำการ ได้ต้นพันธุ์ไม้เยอะมากนะแล้วก็เลื่อยลงมาเนี่ยเนี่ยกองไม้เห็นไหมคะนี่จากไม้ประดู่ทั้งหมดนะ ไม้ประดู่เนี่ย ไม้ประดู่ค่ะเพื่อนดูเนื้อไม้ เนื้อไม้แข็งแรงมากนะคะเป็นพันไม้ที่ สามารถที่จะนำมาเป็นเอ่อ ไม้ที่ทำก่อสร้างบ้านเรือนได้ด้วยนะคะเนี่ยไม้ประดู่เนี่ย อันนี้คือต้นพันธุ์ เนี่ยนะต้นพันธุ์ต้นพันธุ์ที่ ต้นดอกปลิวมานะ ดอก ดอกจากต้นใหญ่เลยนะปลิวมาตกมาก็เกิดมาเป็นต้นกล้าแบบนี้นะเพื่อนนี่ นะ แล้วก็ ต้นใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ นี่ไม้ประดู่ทั้งหมดนะเนี่ยประดู่ ประดู่นะคะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนพี่สิริก็พาเพื่อนมา แชร์เนาะสาระในบ้านสวนนะคะจากพืชพันธุ์ไม้อินทรีย์นะคะ สำหรับเช้านี้ก็เอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าพี่สิริจะพาเพื่อนมา ทำอะไรนะแล้วก็จะพาเพื่อนไปชมอะไรติดตามชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า